โอเคครับผม กลับครับวันนี้ผม Kurumizze นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง ROM S9 นะครับ ซึ่ง ROM ที่เราลงในวันนี้คือ One UI 7 นะครับ ซึ่งก็ไปเริ่มเลยดีกว่าเอาชิบหายแล้วเหี้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเมื่อกี้อ่ะซึ่งลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้นี้นะครับ ก็อย่างแรกครับ เราต้องไปโหลด twrp ก่อนนะครับ ก็ ของผมเป็น S9 ธรรมดานะครับ ถ้าใครเป็น S9 Plus ก็พิมพ์ไปนะครับผมนะแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ กดตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดเรียบร้อยทีนี้แล้วก็ ทีนี้ต่อไปนะครับนั่นคือการเราโหลด โอดินเหมือนเดิมนะครับ ผมเอาขอบตรง โอเคนะครับก็ นี่ครับ 34.4 แล้วก็ Samsung Driver โหลดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วงั้นนะครับต่อไปจะเป็นการโหลดไฟล์ ROM นะครับ ซึ่ง ไฟล์ ROM ทิ้งไว้เรียบร้อยนะครับ เป็นของดูฮานนะครับ ROM นี้อันนี้ดีเลยกล้องใช้ได้อะไรไม่บั๊กนะครับเขาแก้แล้วนะครับ ซึ่งก็ ลิงก์นะครับเขาจะทิ้งไว้ประมาณไหนวะมันจะมีเขาจะทิ้งแต่ผมเดี๋ยวผมทิ้งไว้เป็นอย่างนี้แหละ นะเป็น Google Drive เลย นะครับ หรือใครจะเข้าเว็บนั้นก็แล้วแต่นะครับก็เดี๋ยวนี่เขาทิ้งไว้ตรงนี้ นะครับ แล้ว ต้องโหลดด้วยนะครับ ซึ่งผมโหลดครับ ยังไม่ได้โหลดนะครับ แต่ไฟล์ ROM ผมโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคไปทีนี้เราไปดูโทรศัพท์กันดีกว่านะ โอเคนะครับมาที่โทรศัพท์นะครับ ต่อติดให้เรียบร้อยออกทุกอย่างให้หมดนะครับต่อไปเราก็ไปที่ About Phone นะครับ แล้วก็กดตรง Software Evaluation โอ้ยเหี้ยปิดเน็ตก่อนเพราะว่าเครื่องนี้ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไปตรง Build Number กดให้มัน ขึ้น Developer ใหม่ นะต่อไปไอ้สัตว์กดตรง Developer Option ใช่ไหม จะมีให้เปิด OEM Unlocking ซึ่ง อันนี้ผมกดแล้วรอบนึงถ้าเรากดใช่ไหม มันจะรีเซ็ตเครื่องนะครับแล้วก็จะวนกลับมาให้ทำใหม่แล้วก็ จะเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าสมมติรีเซ็ตเรียบร้อยแล้วใช่ไหมกดเปิดแล้วเราก็กด About Phone ใหม่แล้วเราก็มาตรงซอฟต์แวร์แล้วก็กดตรง เดิม Build Number แล้วก็มาเช็คนะครับซึ่งถ้าเช็คแล้วมันยังไม่ขึ้นไอ้ OEM Unlocking ใช่ไหมให้เราไปตรงซอฟต์แวร์อัปเดตใหม่กดอันนี้ไปรอบนึงนะครับจนมันได้นะครับแล้วก็มาเช็คดูถ้าสมมติขึ้นอย่างนี้ถูกต้องขึ้นอย่างนี้แล้วแสดงว่าโอเคผ่านนะครับทีนี้ไปเราปิดเครื่องเลยดีกว่าโอเคนะครับหลังจากที่เราปิดเครื่องเสร็จใช่ไหมให้เราทำการกดปุ่มลดเสียง Bixby แล้วก็กดปุ่มเปิดเครื่องกดไปเลยครับ แล้วมันจะบูตเข้าหน้านั้น ไอ้ดาวน์โหลดหมด นี่ถูกต้องครับกดตรง continue ทีนี้เช็คแล้วมัน off หมดทุกอย่างนะครับนี้ไปเรากลับไปหน้าคอมกันเลยดีกว่า โอเคเรากลับมาหน้าคอมกันนะต่อไปนะนั่นก็คือการเปิด โอดินดินดุนไม่ใช่ ทีนี้เรากดปิดตรง Auto Reboot ด้วยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับ AP หาไฟล์ twrp นะครับกดตรงแฟลชไฟล์นะครับแล้วก็ สตาร์ทเลยครับ ทีนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เรากลับไปที่หน้าโทรศัพท์คอมไม่ใช่แล้วครับ โอเค เรากลับมาหน้าโทรศัพท์แล้วนะครับ ต่อไปนะก็คือการกดปุ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่มปิดเครื่องค้างไว้นะครับ จนมันดับ แล้วเราก็รีบกดปุ่ม Bixby แล้วก็เพิ่มเสียง ปิดไปก่อน ทีนี้เรากดปุ่ม Bixby เพิ่มเสียงครับ กดค้างเลยครับ อย่าเพิ่งปล่อยนะครับ กล้องไม่โฟกัส ให้มันเข้าหน้า TWRP นะครับ อย่างนี้ถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับ เราทำการ allow ไปแล้วก็ไว้ format data กด yes ไปทีหนึ่งครับ กดตรง back ทีนี้นะครับ ไปตรง advanced ไว้แล้วก็ system internal storage แล้วก็ data อันนี้ครับ แล้วก็กดตรงไว้ไปนะครับ ทีนี้เราไปทำการ install ซึ่งไฟล์ผมอยู่ใน SD card นะครับ ผมก็ใช้ SD card แทนนะครับ โอเค ไปแฟลช Liberation แฟลชไปครับ เห็นไหม เขาเป็นของดูฮานนะ แล้วก็รอมันแฟลชไป ซึ่งอันนี้แป๊บเดียวนะครับ ว่าจะรีบูตเข้าไว้นั่น โอเคนะ ที่รีบูตเสร็จนะครับ ไปตรง install เหมือนเดิมครับ แล้วก็เลือก SD card นะครับ แล้วก็ไปตรง cleaner นะครับ แล้วก็แฟลชไปนะครับ โอเค ทีนี้พอเรามันก็รอมันแฟลช cleaner เสร็จ โอเค ต่อไปเลยครับ แฟลชไฟล์ One UI 7 เลยนะครับ ซึ่งก็มันจะชื่อว่าดูฮัน ROM นะครับ เราก็แฟลชไปเลยครับพอเปิดแฟลชไป ทีนี้มันจะขึ้นหน้าตาให้เราเลือกว่าจะใส่อะไรนี่เห็นไหม ดูฮัน ROM One UI 7 ครับ เราก็เลือกภาษาไปนะครับว่าจะเอาภาษา แต่มันมีแค่ภาษาอังกฤษนี่แหละ เออ ใช่ไหมนะครับ กด connect ไปนะครับ แล้วก็กด agree ครับ next ไป โอเค หลังจากนี้นะครับ มันจะเป็นการที่เราแบบให้เลือกว่าเลือกอะไร แล้วก็อ่านดูครับ ผมก็ อันนี้ผมเลือกตามที่ผมนั่นนะ เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปก็เลยตัดออกแค่นั้นครับ ต่อ หลังจากนี้ก็เหมือนเดิมก็กด reboot system ไปนะครับ มันจะมีให้กดอยู่แล้วก็กดไปนะครับ ก็ไป เดี๋ยวตัดคลิปไปตอนที่มันบูตเลยดีกว่า
Lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the